ครับกราบสวัสดีงามๆนะครับสำหรับเลขเด็ดที่ ออกในวันที่2แรงงานนะครับหนุ่มเหนือนะครับ ก็เข้ามา2งวดติดเลยนะครับชุดล่างนะครับ1856นะครับ สำหรับหนุ่มเหนือ FC ที่ติดตามช่องปาน Channel นะครับที่นำเสนอไปก็หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับที่ให้เข้า มีด้วยกันทั้งหมด 3-4 คลิปนะครับที่นำเสนอไปให้เข้าก็ รวมมาให้ดูในคลิปนี้อาจจะนำเสนอไม่หมดนะครับ พอมีเลขเด็ดมาแล้วจะรวม ยอดให้ดูสถิติให้ทุกท่านได้ดูกันเลยนะครับ ที่ติดตามช่องปั่น Channel นะครับ หรือลั่นสนั่นเมืองนะครับ เขาจับตัวเด่นให้98นะครับไม่ออกนะครับก็ออก18ตรงๆนะครับ ใครที่เป็น FC ของลือลั่นสนั่นเมืองชุดนี้นะครับก็ ยินดีกับ FC ที่ถูกรางวัลลือลั่นสนั่นเมืองคืนฟอร์มแล้วนะครับก็ ยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลไปด้วยนะครับ คนไหนที่ติดตาม ยัง ที่ดูหวยไม่เป็นนะครับก็มีชุดที่ผมเน้นๆให้ก็คือเลขเข้านะครับ ดูแนวทางสำหรับ ของ อาจารย์ โชคอำนวยชัยนะครับก็เข้า18นะครับชุดนี้นะครับส่วนเลขที่เป็นหวยตารางก็เข้า18นะครับชุดล่างตรงเลยนะครับ ก็วิ่งหาความสำเร็จก็เข้านะครับแต่ ไม่ได้ลงให้นำเสนอนะครับก็ เสนอตั้งแต่คลิปก่อนๆหลังนะครับก็เข้านะครับ1815นะครับแล้วก็18ตรงๆนะครับว่าแล้วมันจะมานะครับสำหรับ เลขของวิ่งเข้าหาความสำเร็จก็ยินดีกับ FC ที่ถูกรางวัลไปนะครับ อันนี้เป็นรวมๆชุดที่ให้เข้านะครับ แล้วจะมีเลขดับที่ ดับสายแข็งนะครับที่เอาอยู่นะครับงวดนี้มาแล้วนะครับท้ายคลิปเดี๋ยวให้ดูกันนะครับ ก็หวยออกไปเมื่อวานนะครับก็วันนี้ก็เริ่มต้นกันเลยนะครับ เรามาดูเลขปลดหนี้ของหลัก10ล่างนะครับก็18ตรงๆนะครับเข้ามันมี15 14 15 16 17 18นะครับก็เข้านะครับ ของเทพบรรลือนะครับก็ ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับสำหรับแอดมุกที่เป็นเจ้าของข้อมูลนะครับก็ขอบคุณนะครับที่แบ่งปันข้อมูลมา เรามาดูอาจารย์เทพพิทักษ์โชคนะครับก็ให้18ตรงๆนะครับสำหรับแพนพารวยก็ ไม่ทำให้ผิดหวังนะ3ชุดนะครับ ก็ แอดก็เน้นอยู่3ชุดนี้แต่18แอดไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่นะครับก็ ยินดีกับคนที่ถูกไปกับช่องแอดนะครับ เรามาดูเลขที่ผมวิเคราะห์นะครับ เลขที่ผมวิเคราะห์เลขหลัก10นะครับก็8จริงๆนะครับไม่ทำให้ผิดหวังแล้วก็ชนกับเลขย่าโมออกศึกนะครับ มาทั้ง1มาทั้ง8นะครับย่าโมออกศึกส่วนเลขที่ผมวิเคราะห์ไปแล้วเขาจับคู่ให้อย่างนี้นะครับก็คือ ชุดที่ผมเน้นไปก็มีอยู่2ตัวนะครับ1881มันจะพ่วงกับ1991นะครับ ก็ คนที่ซื้อเป็นนะครับก็ถูกไปนะครับเขาให้มา19เราก็ลด18นะครับ ประมาณนี้นะครับก็เป็นเทคนิคในการซื้อหวยฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ยินดีกับผู้ถูกรางวัลไปนะครับ ครับคนไหนที่ยังไม่ได้ดูก็ เอาให้เพื่อนดูนะครับดูจากช่องปั่น Channel นะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่มาติดตามรับชมรับฟังนะครับ ก็แอดก็จะหาแนวทางให้ FC ทุกท่านได้ดูกัน ทุกงวดทุกคลิปไปนะครับ จะวิเคราะห์กันนะครับ นำแนวทางสูตรเลขเด็ด อันนี้เป็นเลขธูปแม่น้ำหนึ่งนะครับก็คือ ทำคลิปไม่ทันนะครับเขาให้มาก็ ไม่ทันแล้วนะครับก็ลงไม่ทันก็ เจ้ามือก็เสือกอั้นอีกนะครับ หวยยังไม่หมดก็ ธูปยังไม่วายก็ ประกาศอั้นเลยนะครับตั้งแต่เช้าเลย นะครับสำหรับกลุยเซาะกลาวนะครับชุด3ตัว ก็ให้ เด่น8นะครับ ก็เข้านะครับ8118ก็ หวยยะแลก็เข้านะครับมาดูสอเมืองชัยนะครับเป็นพระเอกในงานนี้นะครับถือว่าสุดยอดจริงๆนะครับ ก็สอเมืองชัยนะครับก็เข้ามา2งวดติดแล้วนะครับที่เห็นนะครับ 2-3 งวดนี้นะครับ สอเมืองชัยนะครับปักหลัก หลัก10 1นะครับหลักหน่วย8นะครับให้เน้น1881 4884ก็ ถูกไปนะครับคนที่ซื้อเป็นนะครับ ครับขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่ FC ที่ติดตามนะครับ ก็มาดู หลักสูตรเน้นของคนคอหวยนะครับก็มี1 1 1 4 9 7 3นะครับ8 1นะครับก็ให้มาเลขออก18ก็ถือว่าเข้านะครับ ก็ ยังเข้าอย่างต่อเนื่องอีกแล้วนะครับเพจร้อนอีกแล้วนะครับสำหรับ สอ เมืองชัยแล้วก็คนคอหวยนะครับไม่ทำให้ผิดหวังอีกแล้วนะครับ 3-4 งวดติดแล้วนะครับก็ขอบพระคุณนะครับก็ผลรางวัลก็ออกมาแล้วนะครับเอามาดูดับสายแข็งนะครับ ที่ ยังเป็นเลขที่พอได้ตัดต้นทุนนะครับ แอดเพิ่งได้ข้อมูลเช้ามืดมานะครับ ก็มี4มี8นะครับสำหรับงวดนี้นะครับเลขดับล่างนะครับสายแข็งนะครับ นำแคปหน้าจอไว้นะครับเดี๋ยวจะรวมเลขดับให้ คลิปที่มีเลขดับนะครับคอยดูนะครับเดี๋ยวผมจะลงให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะ ได้นำภาพที่มันชัดเจนนะครับก็วันนี้ก็ค่อนข้างรีบนะครับ ก็อยากนำเสนอให้ทุกท่าน FC ที่ติดตามได้รู้ข่าวสารข้อมูลนะครับ งวดที่แล้วดับ0กับ4เอาอยู่นะครับในเลขล่างนะครับไม่มีนะครับใครที่ไปเอาเลข0บอกจะฝืนดับก็ไม่มานะครับ สำหรับงวดนี้นะครับดับสายแข็งของเรานะครับ ให้เป็น4กับ8นะครับล่างไม่มีนะครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ที่ผ่านมานะครับดับอยู่นะครับ1 2 3 4 5 6 6งวดนะครับ งวดนี้งวดที่7นะครับก็ ผล รางวัลก็ออกมาแล้วนะครับก็คือเลข รหัสวันแรงงานก็คือในวัน แรงงานวันที่1ก็501272นะครับส่วนเลขท้ายก็18นะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับที่ติดตามนะครับก็จะนำข้อมูล มาเสนอเรื่อยๆนะครับเดือนหนึ่ง2ครั้งนะครับ ครับก็ คลิปนี้ก็ต้องลาแล้วครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice?